สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มาพบมาพ้อยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายต่อมสิพากินข้าวเม่า ใส่บักพร้าวขูดจ้า มาเด้อค่ะมากินข้าวเม่าขูด ใส่ <laughs> ไม่กินข้าวเม่าใส่บักพร้าวขูดจ้า มาเด้อจ้าแล้วก็ใส่งาน้ำตาลโรยค่ะ มาเด้อกินนำยายต่อมค่ะพี่น้อง อุ่นเวฟฮ้อนๆอยู่จ้า มาเด้อค่ะ มาเด้อแซ่บๆนำยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆจ้ะก่อนอื่นยายต่อมก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านทุก กำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะที่แวะมาให้กำลังใจยายต่อมจ้า ยายต่อมก็กราบขอบพระคุณหลายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านนี่เด้อจ้า คลิปนี้ก็มีข้าวเม่านี่ล่ะจ้าพี่น้อง เอิ้นพี่น้องหาข้าวเม่ามาสู่พี่น้องกิน มาเด้อค่ะมาเด้อกินข้าวเม่านำกันจ้า ลงมือเลยจ้ามือกระล่างแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเอาช้อน <laughs> ช้อนตักมันมันจ้า กินแล้วก็ฟ้าวไปเลี้ยงเด็กน้อย เลี้ยงหลานคือเก่าพี่น้องยืนเบิ่งยายกินอยู่ ไปเวฟก็จะเป็น ข้าวเม่ามันบ่คือข้าวเม่าอีสานเราเนาะค่ะเนาะ ข้าวเม่าข้าวหังเอิ้นข้าวหังนี่ ข้าวหัง แต่เป็นเด็กน้อยแม่เพิ่นเฮ็ดขายอยู่เนี่ย กินข้าวเม่าข้าวหังนำยายต่อมเด้อจ้า